ครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับผมนายไก่อ่อนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆครับผมภายในหน้าจอนี้นะครับผม ครับผมว่าภายในหน้าจอนี้หรือภายในห้องนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก็มาเริ่มกันแล้วครับผม ที่ฟังก์ชันแรกนะครับผมก็คือสมุดภาพนะครับ ครับผมก็ ลองมาดูกันครับว่าสมุดภาพคืออะไรครับผมสมุดภาพนี้ก็คือ โปเกมอนต่างๆนะครับผมที่เราจับได้และเรายังจับไม่ได้นะครับผม ครับผมเพื่อนๆสามารถศึกษา skill ต่างๆ ของโปเกมอนได้นะครับผมภายในสมุดภาพนี้ครับผม ว่าโปเกมอนแต่ละชนิด มี skill อะไรบ้างครับผมแล้วก็ ใช้งานยังไงครับผม ครับผมลองดูตัวอย่างครับผม นี่ครับ นี่ครับผมก็จะสามารถ ดูได้ว่า ลักษณะใช้นี่เป็นยังไงครับผมนี่ครับโอ้เท่มากเลยครับ ยักษ์เขียวครับผม โอ้มีสายฟ้ารอบตัวด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดครับ ครับผม ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับผมว่าเจ้ายักษ์เขียวนี้ skill ของมันใช้งานยังไงครับผม นี่ครับผม ก็สามารถศึกษาได้แล้วผมว่า เราจะเอาตัวนี้ไป combo กับตัวไหนครับผม เราทีมเราควรจัดยังไง ครับผม ครับผมก็สมุดภาพก็จะมีประมาณนี้ครับผม จะบอกว่าเราเคยได้โปเกมอนประเภทไหนบ้างแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับผม นี่ครับ หนังสือโปเกมอนครับผม นี่ครับมันจะมีอยู่2เล่มด้วยกันครับผมก็คือหนังสือโปเกมอน ภูมิภาคครับผมแล้วก็หนังสือโปเกมอนหายากครับผมลองเข้ามาที่ภูมิภาคกันก่อนนะครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นการรวบรวมโปเกมอนนะครับผมซึ่งมันจะแจกรางวัลด้วยครับนี่สมบัติก็คือ เพชร150เพชรนะครับผมเมื่อเราสะสมครบ3ตัวก็คือคอยคิงครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผม ฮิโตคาเงะแล้วก็บูชิจิดาเนะครับผม ครับผมนี่ ได้เพชรนะครับผมได้เพชรโอ้โหนี่300นะครับผม นี่อย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆมีนี่ด้วยครับผม คุณสมบัติทั้งทีมนะผมเปิดใช้งาน ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนนะครับผมสะสม โปเกมอนนะครับผม ตามหนังสือผมหน้านี้ได้ครบครับผมจะสามารถเปิดคุณสมบัติ ใช้ได้นะผมก็คือ ทั้งทีมของเพื่อนๆนะครับผมจะ เพิ่ม HP อีก 1,000 นะครับผมทุกตัวแล้วนะครับผมทุกตัวละครเลย นี่ครับผม นี่ผมก็เปิดครบหมดแล้วนะครับผม นี่ครับผมถึงแมปที่5นะผมด่านที่5แล้วก็ได้โปเกมอนทุกตัวครบแล้วครับผม นี่เราก็จะสามารถดูได้ครับผมว่า ด่านต่อไปเราต้องสะสมโปเกมอนตัวอะไรบ้างครับผม นะผมตอนนี้ก็ขาดเจ้านี่ครับ ถ้าไปแมป6ได้ผมก็จะได้ รางวัลตามนี้ครับผม พร้อมอีก speed ทั้งทีมอีก 200 ครับผมโอ้โหค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ speed ทีม 200 นี่ครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับผมสะสมแล้วก็เข้ามารับรางวัลกันได้นะครับผม โปเกมอนทุกตัวนะครับผม จำเป็นนะครับจำเป็นเพื่อเอามาปลดล็อกคุณสมบัติทั้งทีมนะครับผม โปเกมอนทุกตัวค่อนข้างที่จะจำเป็นเลยนะครับ ครับผมต่อมาก็มาดูหนังสือโปเกมอนหายากนะครับผม ก็นี่ครับผม นี่ผมได้แล้วครับผม นกในตำนาน3ตัวนะครับผม รางวัลสมบัติก็ได้400เพชรเลยนะครับ บวกอีก คุณสมบัติทีมก็เพิ่มอีกตั้ง 2,000 HP นะครับ นี่แฟตโจมตีเร็ว โอ้โหต้องเป็นมิวทู shiny ครับผมถึงจะได้ แล้วก็จะเป็นไดกอนไนท์ shiny ด้วยครับผมถึงจะได้ คุณสมบัตินี้ครับผม โอ้โหสมบัติ600เพชรนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รวมกับสมบัติทั้งทีมเปิดใช้งานอีกตั้ง150 speed นะครับผมโอ้โห speed ทั้งทีม150นี่ค่อนข้างจะ โกงนะครับ ได้เปิดก่อนค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผม เพื่อนๆก็ใครสะสมได้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะโหดกว่าคนอื่นหน่อยนะครับใครมีโปเกมอนเยอะก็โหดกว่าครับ นี่ครับผมที่ผมได้มาก็เพิ่ม speed 50ครับผม เพิ่ม SP Attack 100ครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามารับนะครับผมสมบัติต่างๆครับผม พร้อมกับคุณสมบัติทั้งทีมครับ โอเคครับผม ก็จบไปกับหนังสือโปเกมอนครับ ต่อมาก็ลงชื่อใช้งานครับผม นี่ครับลงชื่อทั้งวันก็เพื่อนๆก็เข้ามาลงชื่อใช้งานกันทุกวันนะครับผม เพื่อรับของรางวัลครับผม ถ้าเกิดเนี่ยลงชื่อครบวันที่ 5 เพื่อนๆก็จะได้รับเจ้าเยลลี่ เศษเยลลี่สีส้มนะครับผม สีทองนะครับ 10 ชิ้นนะครับผม โห ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เพชรอีก 150 เม็ดนะครับผม แล้วก็หนังสือฝึกพิเศษนะครับผม ค่อนข้างจำเป็นนะครับผมสำหรับผม เพราะเอาไว้อัพโปเกมอนนะครับผม ครับผมต่อมาก็เป็นข่าวลือนะครับผม นี่กระดานนี้นะครับผมก็จะ มอบรางวัลครับผมให้เพื่อนๆนี่รางวัลที่ได้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนบอลต่างๆครับผม นี่ที่ผมชอบมากก็จะเป็นนี่แหละครับผม ซูชินะครับผมซูชิโรครับผมผมจะทำบ่อยมาก ผมจะเลือกทำเฉพาะเจ้าดีแหละครับ แล้วก็แลกด้วย1บอลนะครับผม เพื่อรับซูชิ เพื่อนๆ หลายๆคนนะครับผม ก็ ผมแนะนำนะครับผมว่าถ้าเกิดเราอยาก จะได้โลเยอะๆนะผมก็เลือกทำเฉพาะนี่ก็ได้นะครับผม เพื่อจะได้เอาโลไป ผจญภัยนะครับผม เพราะว่าเวลา refresh มัน refresh ประมาณแค่ ครึ่งชั่วโมงครับผม refresh 1ครั้ง บางทีเราก็จะได้ นี่ครับผม quest ในตำนานครับผมก็จะได้โลอีก4ชิ้นนะครับผม แล้วแต่ดวงครับผมว่าเพื่อนๆจะได้ quest ไหนครับผม แต่ถ้าผมแนะนำผมอยากให้แนะนำทำนี่แหละครับ quest เจ้านี้ครับเสียบอลธรรมดา1บอลครับผมเพื่อแลกกับโล2ชิ้น ซึ่งสำหรับผมบอลหาง่ายนะครับผม แต่โลเจ้านี้ฮะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงฮะถ้าเกิดใช้หมดแล้วครับ ครับผมต่อมาก็เป็นนี่ครับผม จำกัดข่าวลือนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเราเลือกทำแล้วแต่เรายังทำไม่สำเร็จนะครับผมมันจะวิ่งไปอยู่หน้า จำกัดเวลาข่าวลือนะครับผม เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะวิ่งมานี่ครับมันจะให้เวลาเราครับผม ในการหา อุปกรณ์ครับผมหรือหาวัตถุดิบครับผมเพื่อมา เนี่ยผ่านกิจกรรมนี้ครับผมผ่าน quest นี้ครับผมเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ XP 1 กระป๋องใช่ไหมครับกระป๋องเล็ก1กระป๋อง เพื่อแลกกับ นี่ครับผม แพ็คเลือก Evolution ครับผม ผมก็กดเลยครับเพราะผมมีอยู่แล้วครับผม แต่ ส่วนมากผมจะทำเฉพาะนี่ครับ เจ้าที่ได้โลเนี่ยนะครับผม ครับผมต่อมาก็จะเป็นคำขอเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เพื่อนๆเขาส่ง มาครับผมว่า ช่วยทำ quest นี้ให้หน่อยครับผมอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูครับ แล้วเพิ่มคุณภาพตัวนี้นะครับผม ให้เพื่อนช่วยเหลือครับผม คุณภาพของเขาลือนี้ครับผมก็กดยืนยันไปครับ นี่ ก็มันจะมีเวลานับถอยหลังครับผมแล้วก็จำนวน ผู้ช่วยครับผมว่าใครช่วยเราบ้าง อันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนนะผมที่ส่งมาให้เราช่วยครับ ครับผมหน้าข่าวลือก็จะประมาณนี้ครับผมต่อมาก็จะเป็นจิมครับ ครับผมจิมนี้ก็ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำยังไงถึงจะผ่านไปด่านจิมต่อไปได้ใช่ไหมครับ ก็ เรามาดูเลยแล้วกันครับว่าการจะผ่านไปจิมต่อไปได้คือ เราต้องมี นี่ครับผมเข็มกัดครับผมเข็มกัดจิมแต่ละจิมครับผม นี่ครับ อย่างผมตอนนี้ก็อยู่จิมที่3นะครับผม นี่ผมได้แล้วครับผม เข็มขัดจิมครับผม วิบวิบวับวับอยู่ทางซ้ายด้านล่างครับผม นี่ครับคือผมสามารถไป เข้าจิมต่อไปได้แล้วครับผม นี่ ก็คือจิมที่4นี่ครับ ครับผมแต่ผมยังไม่ได้รับครับผมจิมที่4ก็คือยังไม่ได้รับ เข็มกลัดครับผมเพื่อจะไปกับจิมต่อไปได้ผมต้อง ติด1ใน5อันดับสุดท้ายครับผมซึ่งมัน ลำบากมาก เพราะว่าตอนนี้ก็มีแต่คน BP สูงๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ละคนค่อนข้างโหดครับผม ซึ่งจิมหลังๆครับผมค่อนข้างที่จะได้ นี่ครับผมรางวัล ค่อนข้างโอเคนะครับผม ได้ชิ้นส่วนเลยนะครับผมชิ้นส่วนของไคโอกา อันดับที่1ได้ทั้งหมด10ชิ้นนะครับผม พร้อมกับกระเป๋าเงินหรูหราอีก10ชิ้นด้วยครับ โอ้ค่อนข้างที่แบบโอเคแล้วนะครับผม ครับผมต่อไปนะครับผมต่อไปเลย ต่อไปก็คือเทรนเนอร์นะครับ เรามารู้จักตัวละครของเราแต่ละตัวกันดีกว่าครับผม นี่ครับ นี่มันมีตัวละครตอนนี้จะมีตัวละครทั้งหมดอยู่5ตัวละครด้วยกันครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill ต่างกันนะครับผม support กับโปเกมอนของเราต่างกันนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้กันได้นะครับผมว่า เพื่อนๆชอบตัวละคร ไหน แล้วก็โปเกมอนของเพื่อนๆเหมาะสมกับตัวละครใดครับผม ก็เดี๋ยวผมลองตัวอย่างครับผมสักตัวครับผมก็คือเจ้านี้ครับผม ซาโตชินะครับผมก็คือ มองโลกในแง่ดีนะครับผมหลังจากที่โปเกมอน HP ต่ำกว่า 50% ทุกการลดลง 10% จะต้านทานคิ พิเศษ 12% นะครับผม โอ้โห ก็อย่างว่านะครับผมถ้าเกิด HP ต่ำ ก็ต้านทานคิอีก 12% เลยนะครับผม โอเคแล้วนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีโปเกมอนนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับผมที่เหมาะสมกับเจ้าซาโตชินะครับผม ต่อไปก็ นี่ครับผม ฟังก์ชันผจญภัยนะครับ ไปเราไปดูเลยครับผม ครับผม นี่ก็คือฟังก์ชันผจญภัยนะครับผมก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆนี่แหละครับผม ครับผมในหน้านี้ก็จะเป็น ผมตอนนี้ก็อยู่บทที่5แล้วนะครับผม บทที่5นี้ค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงเอาการนะครับผม โปเกมอนแต่ละตัวค่อนข้างที่จะ BP สูงครับผม นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับผม จับโปเกมอนได้นะครับผมจับโปเกมอน ที่เรา ผ่านด่านมาเรื่อยๆครับ มีโอกาสจับได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม ครับผมด่านผจญภัยก็จะมีแบบทั่วไปนะครับผมแล้วก็ แบบยากนะครับผมซึ่งแบบยากนี้เราก็จะ ได้เพชรค่อนข้างสูงนะครับผม แล้วก็นี่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมนี่ ถ้าเกิดเราผ่านด่านยากปุ๊บเราจะได้นี่ครับผม เหรียญ silver นะครับผมเพื่อเอาไป หมุนสุ่มกาชากันนะครับผมซึ่งนี่ผมก็ผ่าน มาแล้วครับผม ผ่านหมดแล้วด่านยากของบทที่4ครับผม บทที่5ยังไม่เปิดครับผมเพราะว่าด่านทั่วไปของบทที่5ผมยังไม่ผ่านเลยครับ ครับผมต่อไปก็นี่ครับระบบหลอมรวม นี่ครับหลอมรวมแล้วก็จะมีการหลอมรวมบอล ต่างๆนะครับผมรวมถึงจดหมายต่างๆด้วยครับผม นี่ เราสามารถหลอมรวมมาสเตอร์บอลได้ โดยการเอาอัลต้าบอล3 ลูกกับเพชรอีก300เพื่อได้มาสเตอร์บอล1ลูกครับผม โอเคนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนคนไหนอยากจะได้มาสเตอร์บอลก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็นี่ครับผม ผ่านจดหมายครับผม ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับผมผ่านจดหมายนี่ ไอ้ผ่านจดหมายนี้เราสามารถนำมา นี่ครับผม เพิ่มระดับพลาสได้ครับผม ยิ่งพาร์ทเราสูงเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับผมจะมีสิทธิพิเศษก็คือ ต่อสู้รับจำนวนโกเพิ่มขึ้นนะครับผม อย่างตอนนี้ของผมก็คือพลาส B level 3นะครับผม ก็ผมก็จะได้โกเพิ่มอีก 55% ได้ XP เพิ่มขึ้นอีก 22% แล้วก็ได้จำนวนครั้งจับโปเกมอนเพิ่มอีก 5 ครั้งนะครับผม 5 ครั้งนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม โอกาสสูง โอกาสมาก เปอร์เซ็นต์จับก็สูงขึ้นนะครับผมเพื่อนๆครับผมนี่ครับ นี่ก็จะมีไอเทมต่างๆนะครับผม ซึ่งเราสามารถ craft ได้นะครับผม หลอมรวมได้ รวมถึงของ mega ด้วยครับผม ก็ วันนี้ก็ ครบแล้วนะครับผม ฟังก์ชันภายในห้องนี้ครับผม ทั้งห้องครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากให้ผม ทำคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ก็วันนี้ นายไก่อ่อนก็ขอ ละ ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ